กรณีถ้าเราประสบอุบัติเหตุนะครับ เราจะทราบได้อย่างไรว่ากระดูกข้อไหล่หักนะครับ อันดับแรกก็คือประเมิน จากประวัตินะครับ ซึ่งส่วนใหญ่คนไข้ถ้ามีประวัติอุบัติเหตุ อย่างเช่นอุบัติเหตุการจราจร หรือว่าอุบัติเหตุตกจากที่สูง แล้วก็มีเรื่องของหัวไหล่กระทบกระแทกนะครับ ก็มีโอกาสที่กระดูกหัวไหล่เนี่ยจะหักได้ง่าย ถ้าเกิดว่าคนไข้เนี่ยหลังอุบัติเหตุกระทบกระแทกแล้วเนี่ยมีอาการปวดบวมบริเวณที่กระแทกนะครับ ร่วมกับมีฟกช้ำห้อเลือดนะครับ บริเวณจุดที่กระแทกเนี่ยก็ยิ่งสงสัยว่ามีกระดูกหักนะฮะ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีพิสัยการขยับของหัวไหล่ที่ลดลงเนี่ยก็ต้องสงสัยนะครับ ก็แนะนำว่าให้มาพบแพทย์นะครับ ซึ่งแพทย์เนี่ยก็จะประเมินนะครับด้วยการดูตำแหน่งที่กดเจ็บนะครับ และดูความบวมนะดูพิสัยการขยับ ถ้าเกิดว่าสงสัยเนี่ยก็จะส่งไปตรวจเอ็กซเรย์ กรณีถ้าเกิดเอ็กซเรย์ข้อหัวไหล่เนี่ยยังให้ข้อมูลได้ไม่ชัดเจนบางรายนะครับ อาจจะส่งตรวจเอ็กซเรย์พิเศษนะครับ อย่างเช่น CT สแกนนะครับ หรือว่าตรวจ MRI ที่ข้อหัวไหล่ สำหรับการรักษาเรื่องของกระดูกหักบริเวณที่หัวไหล่จะประกอบไปด้วย 2 อย่างหลักนะครับ ก็คือการรักษาแบบผ่าตัดกับการรักษาแบบไม่ผ่าตัด การรักษาแบบไม่ผ่าตัดก่อนนะครับ ก็คือจะใช้ในกรณีกระดูกที่บริเวณหัวไหล่หักเนี่ยแบบไม่เคลื่อนนะครับ แล้วก็แพทย์ประเมินแล้วว่ามีความมั่นคงดีเนี่ยก็จะแนะนำให้ใส่เป็น arm sling นะครับที่บริเวณหัวไหล่สำหรับการรักษาแบบที่2นะครับเป็นการรักษาแบบผ่าตัดเนี่ยจะประกอบไปด้วย 3 อย่างหลักนะครับ ก็คือการรักษาแบบผ่าตัดส่องกล้องนะครับ จะทำในกรณีที่กระดูกที่หักชิ้นนั้นเนี่ยเป็นกระดูกหักชิ้นเล็กๆ แล้วก็มีเส้นเอ็นที่ยังยึดติดอยู่กับกระดูกอยู่ อาการรักษาเนี่ยจะเป็นการผ่าตัดส่องกล้องคือจะเปิดแผลนะครับขนาดเล็กๆนะครับประมาณสัก1เซนติเมตร 4-5 แผลรอบหัวไหล่นะครับแล้วเข้าไปจัดกระดูกร่วมกับใช้อุปกรณ์ยึดตรึงกระดูกพิเศษ ข้อดีของการรักษาวิธีนี้เนี่ยก็สามารถฟื้นตัวได้ไวเนื่องจากว่ามีการบาดเจ็บต่อตัวกล้ามเนื้อแล้วก็ เนื้อเยื่อข้างเคียงค่อนข้างน้อยนะครับสามารถทำกายภาพได้ค่อนข้างไว การผ่าตัดแบบที่ 2 คือการผ่าตัดแบบแผลเปิดนะครับก็เป็นการผ่าตัดตามมาตรฐานปกตินะครับข้อที่3นะครับก็คือการผ่าตัดแบบเปลี่ยนข้อหัวไหล่เทียมนะครับจะใช้ในกรณีที่กระดูกที่หักเนี่ยแตกหักแบบละเอียด แล้วก็ส่วนใหญ่ผู้ป่วยมักจะอยู่ในช่วงอายุค่อนข้างสูงอายุหน่อยอายุ 65-70 ปีนะครับก็จะเลือกพิจารณาทำในคนไข้เป็นรายๆไปนะครับ